โครเชต์บายสาวแอมสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ คลิปนี้สาวแอมพาเพื่อนๆมาต่อลายดอกชบานะคะ ต่อ3ดอกนะคะ อันนี้การเข้าดอก3ดอกนะ เราจะต่อกลีบนี้นะคะกลีบนี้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 นะคะ เราจะต่อทั้งหมด6กลีบนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต่อ ตรงกลางดอกก่อนนะคะอันนี้เราถักดอกขึ้นมาแล้วเนาะ ตรงกลางนี้พันหัวเข็ม5ครั้งนะคะ 4 5 ครั้ง หยิบกลีบนี้ขึ้นมา เรากะให้กึ่งกลางเนาะ กะกึ่งกลาง แทง ปลดทีละ2ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5 6จากนั้นเรามาแทงตรงนี้ ดึงค้างไว้ก่อน ลงไปลากนะคะ ถัก X ไป3 1 2 3 พันหัวเข็ม2ครั้ง ไปเชื่อมแผ่นหลังนะคะ กะให้ตรงกับหลักนะคะ กะให้ตรงหลักเนาะโซ่2จิ้มลงไปปลดครั้งละ2 1 2 3แทงข้างหน้าให้ได้2ห่วง จิ้มลงไปดึง ทำ X มา3นะคะ 1 2 3อันนี้เราจะเชื่อมระหว่างกลีบด้วยโซ่4พันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ ลงไปกลีบข้างหลังนะคะ จิ้มลงไป ปลดทีละ2 2ค้างไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ข้ามมากลีบนี้นะคะ ข้ามมากลีบนี้เนาะ จุดไหนก็ได้ค่ะ เรากะเอา ปลด2 2นะคะ มันจะเหลืออยู่อย่างนี้ เลื่อนมา3 1 2อย่างนี้นะคะ แทงข้างหน้า ลงจุดเดิม ลาก ทำ X มา3นะคะ 1 2 3นี่ค้างไว้ก่อนนะคะ เราข้ามกลีบมาทางนี้นะคะ ข้ามมา ดึง X มา3 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะมาเชื่อมทางนี้นะคะ นี่แทงเข้าไปนะคะ ปลดทีละ2มาข้างหน้า แทงลงจุดเดิม X ไป3นะคะ 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เชื่อมตรงนี้นะคะ ปลดทีละ2เนาะ เสร็จแล้วก็มานี่ แทงตรงนี้ ค้างไว้ก่อน ลงจุดเดิม แล้วค่อยลากผ่านนะคะ ตาม X ไป3 1 2 3นี่มันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ พอตรงกลางนี้เราจะมาเชื่อมกับอันนี้นะคะ เราจะมาเชื่อมกับตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ จิ้มลงไปกลางเลย ปลดทีละ2ห่วง 1 2 3แทงค้างไว้ก่อน ดึง เลื่อนไป3ค่ะ 1 2 3อันนี้นะคะ นี่ช่วงกลางกลีบมันจะออกมาอย่างนี้นะ โซ่สองพันหัวเข็ม2ครั้ง มาลงตรงนี้ ปลดทีละ2 1 2 3กลับมา สอดเข็มเข้าไปให้ได้2ห่วง ดึง แทงลงจุดเดิมนะคะ X ไป3นะคะ 1 2 3พันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ4ครั้ง เราจะเชื่อมระหว่างกลีบทีนี้นะ นี่ ปลด2ปลด2พันหัวเข็ม2ครั้ง ข้ามมากลีบนี้นะคะ ข้ามมากลีบนี้ ปลด2ปลด2อันนี้เราลากผ่านมา3เส้นนะคะ อย่างนี้เหลือนี่2 2มาด้านหน้ามาเกี่ยวด้านหน้าให้ได้2เส้น ค้างไว้ก่อนจิ้มลงไป ดึง ถัก X มา3 1 2อันที่3นี่ค้างไว้ก่อนนะคะ3ค้างไว้ก่อนเราจะข้ามกลีบมาทางนี้นะคะ ข้ามกลีบมาด้านนี้เนาะ ลาก จากนั้นเรา X มา3นะคะ1 2 3นี้นะคะ พอ3แล้วเราจะ เชื่อมตัวนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง มาแทงลงตรงนี้ ปลดทีละ2แทง แล้วก็ลาก เลื่อนห่วงมา3นะคะ1 2 3ตรงหัวมุมนี้เราจะ2นะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง ไปเชื่อมกลีบด้านหลังนะคะ ปลดทีละ2ถัก X มา3นะคะ1 2 3 3แล้วนะคะอันนี้นี่เราจะมาเชื่อมตรงนี้นะคะ เชื่อมตรงกลางนี้นะ พันหัวเข็ม2ครั้ง มานี่เลยมาแทงลงตรงนี้นะคะ แทงลงไปกึ่งกลางค่ะ ปลดทีละ2นะคะ1 2 3นี่มันจะได้แบบนี้ นี่นะคะลงจุดเดิม ไป3นะคะ 1 2 3มันจะตรงมุมพอดีนะคะนี้ พันหัวเข็ม2ครั้ง เรามาลงตรงนี้นะคะ ปลดทีละ2 1 2 3แล้วก็มา นี่ ค้างไว้ก่อน ดึง x มา3นะคะ 1 2 3เราจะเชื่อมระหว่างกลีบนะคะพันหัวเข็ม4ครั้ง 4ไปกลีบข้างหลังนี่นะคะเราจะเชื่อมกลีบนี้กับกลีบนี้นะ เราก็แทงลงไป ปลด2ครั้งก่อนนะคะ1 2ค้างไว้ก่อนพันหัวเข็ม2ครั้งเราข้ามมากลีบนี้นะคะ มาเชื่อมกลีบนี้ ปลด2 1 2จากนั้นดึงนะคะดึงลากผ่าน3เส้นนะ ลากผ่านมา3เส้น2เส้น 2มาแทงด้านหน้า ลงจุดเดิม แล้วก็ลากผ่าน จากนั้นเลื่อนมา3นะคะ x มา3 1 2 3นี่ค้างไว้ก่อนนะ3ค้างไว้ก่อน ข้ามมาทางนี้นะคะ ดึง x มา3 1 2 3พอเราได้3แล้วพันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะมาเชื่อมตรงนี้นะคะ แทงลงไปนะคะ ปลดทีละ2 1 2เป็นกากบาทเห็นไหมคะ หมุนมา แทงด้านหน้า ดึง ทำ X ไป3 1 2 3 ฟันหัวเข็ม2ครั้ง ไปเชื่อมด้านหลัง ปลดทีละ2เกี่ยวด้านหน้า ทำ X ไป3นะคะ 1 2 3 ตรงกลางกลีบนี้เราทำฟันหัวเข็ม5ครั้ง 2 3 4 5 ฟันหัวเข็ม5ครั้ง แทงลงไปกึ่งกลางนะคะ กะให้มันกึ่งกลางเนาะ กึ่งกลางของดอกนะคะ ปลดทีละ2 1 2 3 4 5 6 แทงเข้าไป ค้างไว้ก่อน จิ้มลงจุดเดิม จากนั้นก็ทำ X ไปนะคะ ทำ X ไป นี่ เห็นไหมคะ ถัก X ไปเลย ก็มาเชื่อมกับตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว กลีบดอกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะ